สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เมย์มากับลุคการแต่งหน้าแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเมคอัพนี้บอกเลยว่าสวยแล้วมุนตุ้นมากๆ แล้วก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นด้วยนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนสำหรับใครที่อยากรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราแต่งหน้ากันยังไงบ้าง อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนกด subscribe แล้วเราก็ไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เมย์บำรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เมย์ก็ตกใจหน้าตัวเองอยู่มีความบวมหนักมากในทุกส่วน ไม่รู้เกิดจากอะไรอ่ะเอาเป็นว่าเมย์ทากันแดดบำรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทา primer ที่เป็น moisturizer ด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลงรองพื้นกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับรองพื้นที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ Nars Light Reflecting Foundation ค่ะ สี Punjab นะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ จริงๆเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้นิ้วมือในการเกลี่ยแต่ทีนี้เมย์เป็นคนที่เกลี่ยด้วยนิ้วมือได้ไม่ค่อยดีนัก เมย์ก็เลยจะทำเป็นเกลี่ยด้วยนิ้วมือไปก่อน แล้วก็ใช้ฟองน้ำในการช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ
이상적일래. When the sun goes down and boundaries are blurred out, come on, cross.
ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมา contour กรอบหน้ากันบ้างนะคะ ใช้เป็น Patrick Ta นั่นเอง ใช้เป็นด้านเนื้อครีมนะคะ เราจะมา contour กรอบหน้าให้มันปังกันค่ะ
둘만의 story. Say you love me 아주 조그만 목소리로. Say you want me 방법
เอาฟองน้ำกดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันไม่มีขอบนะ ต่อไปนะคะเราก็จะลงคอนซีลเลอร์ค่ะ
손 내밀어 yeah.
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้คอนซีลเลอร์เนี่ยเกาะกับผิวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเกลี่ยคอนซีลเลอร์กันเนาะ
Come on, cross 선을 넘어. When the sun goes down and boundaries are blurred.
ต่อไปเราจะมาลงแป้งฝุ่นกันบ้างนะคะ แป้งฝุ่นที่ใช้ก็จะเป็นของ Jung Saem Mool ใช้คู่กับแปรงนะคะ
Yeah.
ต่อไปนะคะเราจะมาบรอนซ์กรอบหน้ากันก่อน เดี๋ยวจะเริ่มจากการใช้ Patrick Ta ก่อนนะคะ เป็นแบบเนื้อฝุ่นเนาะด้านล่าง
Say, try.
ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ palette ของ NARS เราจะใช้ bronzer ของเขานะคะบ่มแดดบ่มผิวอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนะคะเมย์ก็จะใช้เปียเบอร์ 07 ในการ shading contour จมูกเนาะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาใช้ไฮไลท์ของ Dior กันนะคะ กับสีด้านบนตรงนี้ ต่อไปใช้สีอ่อนนะคะ ลงช่วงหัวตา ต่อไปนะคะเรามาใช้ palette ตาของ Huda Beauty อันนี้กันค่ะ จะมาใช้สีนี้นะคะ ลงเน้นตรงช่วงชั้นพับเปลือกตาค่ะ
When the sun goes down and boundaries are blurred out, come on, cross 선을 넘어 try it, yeah.
ต่อไปนะคะก็จะมาใช้ Foreign Cross นะคะ กับสีน้ำตาลลงทับไปเลยนะคะ แล้วก็เบลนขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้กระจายกระจายเลย เป็นการเชื่อมสีกัน
좀 있더라도 기다릴게.
ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาใช้ palette Too Faced นะคะ Born This Way ลงสีนี้นะคะ ย้ำทับไปอีกครั้งหนึ่ง
The sun goes down and boundaries are blurred out. Come on, cross 선을 넘어 try it, try.
ต่อไปนะคะเมย์จะใช้สีเข้มที่สุดนะคะ แตะแบบนิดเดียวจริงๆนะคะ เราจะมาทำเป็นแบบ dolly eye ใต้ตากัน
Say you love me 아주 조그만 목소리.
ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ดินสอที่เป็นสีเนื้อเนื้อนะคะ มาลงตรงใต้ตาด้านล่างทำเป็นเหมือนแบบเป็นถุงใต้ตา แต่ต้องค่อยๆสะกิดนะคะ
손 내밀어 yeah.
เราก็จะเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาลงตรงขอบตาล่างตรงนี้อีกนิดนึงเพิ่มเติม แต่ว่าลงเหนือสีขาวที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ชิดกับแนวขนตาจริงนะคะ แต่ให้วิ่งออกมาแบบนี้
Sun goes down and boundaries are blurred out.
ด้านบนนะคะใช้อายแชโดว์แบบฝุ่นลงจิกช่วงหัวตานะคะ แล้วก็ลงให้ชิดโคนขอบตามากที่สุดเนาะทำเป็นเหมือนแนวอายไลเนอร์ ต่อไปนะคะเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันบ้างค่ะ ด้วยปากกาเมจิกสีดำแต่เราต้องเขียนเป็นเส้นเดียวแบบแค่เป็นเส้นเดียวเลยจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้ต้องการให้มันแหลมคมเป็นมุมเป็นอะไรขนาดนั้น เราต้องการแค่เส้นเส้นเดียวทำให้อายไลเนอร์สีน้ำตาลที่เราวางไว้ตอนนี้ค่ะ มันเข้มกว่าเดิมเวลาที่เราลืมตานะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่าเนาะ เห็นไหมคะ เมย์วาดเป็นเส้นเส้นเดียวแบบต่อกันมาเลย เพื่อเพิ่มให้มันเข้มมากขึ้น มีมิติมากขึ้นนะคะ ให้มันเป็นเงาเงาเห็นปะเวลาลืมตาแล้วมันจะมีความคมมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ไม่ได้ติดขนตานะคะ ยังไม่ได้ใส่อะไรที่เป็น shimmer เลยด้วยซ้ำสวยขนาดนี้แล้ว ต่อไปนะคะเมย์ก็จะเอาอายไลเนอร์มาจิ้มเป็นแบบไฝด้วยนะคะ อันนี้คนอื่นจะไม่ทำก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้อยากทำต่อไปนะคะ เราจะมาใช้ไฮไลท์ของ Dior เหมือนเดิม ทีนี้เราจะมาใช้สีอ่อนก่อนนะคะ ลงหัวตาด้านล่างช่วงต้นเนาะ
너와 나의 사이로 무심하
ต่อไปนะคะก็จะมาใช้สีข้างบนนี้ที่เข้มขึ้นมาหน่อยนึงลงตรงกลาง
기만
ส่วนเปลือกตาบนนะคะเราก็จะมาใช้สีเข้มลงกึ่งกลางของเปลือกตาแบบนี้ และเราก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ารวมถึงติดขนตาปลอมได้เลยค่ะ
언제까지나 이성적일래? When the sun goes down.
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะ เพราะว่าเราติดขนตาเสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> ต่อไปนะคะใช้เป็น Kate Designing Brow เหมือนเดิมนะคะ
새롭게 시작될 둘만의 story. Say you love me.
ต่อไปเมย์ก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของรันนะคะ วาดใต้โครงคิ้วหน่อยนึงเนาะเพื่อให้มันมีทรงมากขึ้น
너무나 간단해. 차원을 넘어 손 내밀어 yeah. When the sun goes down and boundaries are blurred out.
ต่อไปนะคะเมย์ก็จะปัดมาสคาร่านะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ แต่ว่ามันเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็จะมาปัดขนคิ้วนะคะ แล้วก็เป็นอันนึงที่ดึงขนคิ้ว ดันขนคิ้วให้มันตั้งได้ดีแบบมากๆ แต่ว่าเวลาการใช้อะค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ต้องปัดเฉพาะตัวขนคิ้วเท่านั้น ระวังโดนผิวหนังนะคะ ไม่เช่นนั้นมันก็จะไม่สวยสำหรับปัดแก้มนะคะ เราก็จะมาใช้ลาก้านะคะ สีมาซาร่ากัน แต่ว่าเราจะอมยิ้มตอนปัดนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นช่วงใกล้ๆขอบตาเยอะๆหน่อย
Say, try.
ต่อไปนะคะก็จะมาเขียนขอบปากกัน อันนี้ใช้เป็นของ Charlotte Tilbury Lip Cheat สี Hot Gossip นะคะ แล้วก็จะมาเขียนให้เกินขอบปาก
Yeah.
ต่อไปนะคะเมย์ก็จะมาใช้ลิปสติกของ NARS นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Lose Control นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้ลิปกลอสของ Fenty Beauty นะคะ Gloss Bomb Cream สี Cookie Jar
6:25 더 선명 하게 드리워진 line.
จบสุดท้ายนะคะด้วยการฉีดสเปรย์ mist ของ Patrick Ta เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชดาและนี่ก็คือ finish look ในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง มีความแบบว่าอะยังไงดี สวยไม่สวยยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับลุคนี้เนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปลองแต่งตามนะคะ อย่าลืมฝึกบ่อยๆนะคะ รับรองว่าลุคนี้เนี่ยสวยสะท้านใจมากๆแน่นอน จะแต่งไปงานกลางวันก็ได้นะคะ หรือจะแต่งหน้าลุคนี้ไปงานแต่งตอนกลางคืนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รับรองว่าสวยสะท้อนแสงไฟไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Come on, cross 선을 넘어 try it, try. 새롭게 시작될 둘만의 story.